Oh my god. No.
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ใครที่ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็จะดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของสัตว์ แต่นักท่องเที่ยวรอบนี้สะดุ้งคุณผู้ชมค่ะไอ้เจ้าจระเข้เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ปีนรั้วลูกกรงขึ้นมา คลานแนวนอนมันธรรมดาเกินไปแล้วมันไม่จำปีนขึ้นเลยค่ะ เรื่องนี้ในเว็บไซต์ Independent ของต่างประเทศออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ชวนอึ้งเหมือนกัน เป็นภาพเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันแปลกอะ่ะเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเข้าไปเยี่ยมชมสวนสัตว์จระเข้ในประเทศ australia แล้วเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เพราะจู่ๆจระเข้ตัวใหญ่เนี่ยมันดันไม่คลานตามพื้นแบบที่เราเห็นตามปกติ คือมันปีนค่ะขาก็สั้นปีนขึ้นมาบนรั้วเหล็ก ซึ่งก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าว เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ แล้วก็เอามาโพสต์ลง แล้วเขียนข้อความบอกว่า ฉันเนี่ยไม่ได้อยากทำให้ใครตกใจนะ แต่มันคือไอ้จระเข้ที่กำลังปีนรั้ว ขาก็สั้นตัวก็ใหญ่ก็พยายามอยากจะโชว์พาว คือในคลิปจะเห็นว่าเป็นจระเข้ตัวหนึ่งพยายามปีนข้ามรั้วอย่างสุดความสามารถ แต่ค่อนข้างจะยากลำบากเนื่องจากอย่างที่บอกอะค่ะมันสั้นมาก แล้วสุดท้ายมันก็ถูกทางคนดูแลเนี่ยจัดการใช้ไม้เนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มแทงแทงแทงให้มันลงไป แต่ผู้โพสต์ค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวคนอื่นรวมถึงเด็กนะคะ ก็อึ้งยืนมองแล้วก็อุทานกันแบบโอ้ no no ไม่นะไม่นะ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะทำให้มีคนเข้ามาชมแล้วก็แชร์ต่อๆกันจำนวนมาก หลายคนเข้าไปแสดงความเห็นด้วยกับความประหลาดใจที่บอกเฮ้ยมันทำได้ยังไงอ่ะพฤติกรรมของจระเข้ตัวนี้มันไม่เหมือนจระเข้ทั่วไปนะ บางคนก็เปรียบเทียบแบบขำขันนะคะว่าเออมันก็ดูเหมือนเด็กเหมือนกันเนาะมันเหมือนเด็กดื้อที่พยายามจะปีนรั้วหนีอ่ะเออคุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆมันก็ตัวใหญ่ แต่มันอยากโชว์พาวมันเห็นเด็กอยู่คุณผู้ชมมันเห็นเด็กไงมันเห็นคนดูมันเยอะไงก็เลยขออวดสักหน่อยนึงค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ